สวัสดีครับวันนี้เราจะมาฝากเงินที่ตู้กรุงเทพนะครับ แล้วก็มาฝากเงินสดเลยนะครับ สัมผัสเลยนะครับสัมผัสนะครับบัตรประชาชนและรหัส OTP ครับ
แม่กด ถ้าไม่เห็น
ตรวจสอบแล้วก็กดถูกต้องครับ
ผมกด จะให้แม่กดอ่ะผมให้แม่กดไหม
แล้วก็กดรหัสเลยนะครับ คือ
เบอร์โทร
หมายเลขโทรศัพท์และตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบ เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็กดถูกต้องครับ OTP ผ่านครั้งเดียวครับ
227 227196กดได้ไหมได้196
ตรวจสอบ OTP แล้วก็กดถูกต้องครับ
โอ้ยที่บัญชีชื่อแม่ใหม่ ภาษาไทย
ภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยครับ ฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพครับ โปรดระวังนะครับ ฝากเงินเข้าบัญชี คนที่ไม่รู้จักห้ามฝากเลยนะครับ ยืนยันครับ โอเค ใส่หมายเลขบัญชีครับ
ปิดก่อน
ตรวจสอบหมายเลขบัญชีแล้วก็กดถูกต้องครับ เครื่องนี้สัมผัสครับ
นิสลินดา
โอเค
ตรวจชื่อ
กำลังฝากเงินนะครับ
ตรวจสอบ
กดยืนยันเพื่อทำรายการฝากเงินต่อครับ โอเค ผมอยากจะลองดูนะครับ
ลองตรวจสอบต่อไปนะ
กรุณารอสักครู่ เครื่องกำลังตรวจนับธนบัตรนะครับ
รอก่อน
ดูนะครับ ชนิดธนบัตรจำนวนแล้วก็ยอดเงินนะครับ จำนวน1ใบนะครับ แบงค์ร้อย1ใบ รวมทั้งสิ้นคือ100 บาทนะครับ กดถูกต้องครับ โอเคนะครับ ค่าธรรมเนียม0 บาทนะครับจำนวนที่จะนำเข้าบัญชี100นะครับ เต็มเลยนะครับ ตอนที่ผมฝากนะครับ ตอนถ้าฝากเข้าบัญชีธนาคารอื่นแล้วก็เสียค่าธรรมเนียมเพราะว่า
ใช้บริการต่างธนาคาร
ใช้บริการต่างธนาคารแล้วก็กดยืนยันเลยนะครับ ยืนยันครับ กำลังทำรายการนะครับ ดูใบบันทึกรายการนะครับ
หมายเลข 073 เชิญที่เคาน์เตอร์ 2 ค่ะ
ธนาคารกรุงเทพนะครับ ได้สลิปมาแล้วนะครับ
อ่ะไปถอน
ไปถอนต่อนะครับ สาธิตวิธีการถอนนะครับ
แม่ต้องกดอันนี้ก่อน เดี๋ยวแม่เข้าแอปแม่ก่อน แม่ต้องเข้าแอปแม่ก่อนลูก มันมีถึงแล้ว คุณจะไปกดเล่น กดได้อยู่ อ่ะไป
โอเคนะครับ ถอนเงินไม่ใช้บัตรครับ
จะเป็นสแกน QR code ก็ใช้ถอน
เลือกธนาคารอื่น Auto Bank หรือว่า Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพครับ
เอาเร็วสิมันต้องสแกนบัตร มีเวลาแค่59เอาเรามีเวลาแค่นี้อันนี้สแกนมันจะเป็นการสแกน
โอเคสแกน QR code นะครับ แล้วก็กดสแกนเลยนะครับ สแกน โอเคนะครับ เลือกยืนยันรายการบนหน้าจอ
confirm ดิไม่เธอต้องกด
ATM เพื่อดำเนินการต่อนะครับ
หมายเลข
Confirm ครับ
074
ยืนยันรายการ
เชิญที่เคาน์เตอร์ 2ค่ะ
คุณต้องกดยืนยันรหัสสิลูก
หยิบเงินและตรวจนับนะครับ
อย่าไปดัน เจอ
โอเคเงินออกมาแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ